อ๋อสวยมาก
นอกจากไฮปาร์คที่เราไปมาเมื่อ EP ที่แล้วแล้วนะคะ คนซิดนีย์เขายังมีอีกหนึ่งสถานที่สำหรับพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ นั่นก็คือ Royal Botanic Gardens Sydney หรือสวนพฤกษศาสตร์หลวงของซิดนีย์แห่งนี้ค่ะ สวนนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1816 มีอายุกว่า 200 ปีเลยนะคะ ถือเป็นสถาบันด้านวิทยาศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดในออสเตรเลีย และยังเป็นหนึ่งในสถาบันพฤกษศาสตร์ที่สำคัญระดับโลกด้วย ที่นี่ตั้งอยู่ริมฝั่งตะวันออกของย่านธุรกิจซิดนีย์ มีพื้นที่กว้างมากประมาณ 187 ไร่ เดินกันเพลินเลยค่ะ ภายในก็มีทั้งพืชหายากจากทั่วโลก และรวมถึงพืชพื้นเมืองที่ใกล้สูญพันธุ์ สวนดอกไม้ ไม้ผล เรือนกระจก รวมถึงต้นไม้โบราณที่น่าทึ่งอีกหลายต้นเลยค่ะ ใครที่ชอบต้นไม้ ดอกไม้ บอกเลยว่าที่นี่จะเป็นสวรรค์ของคุณแน่นอนค่ะ
ต้นคริสต์มาส <laughs> สวยอ่ะ ตรงนี้หญ้ามันเขาปลูกสวยมากเลยอ่ะ เขียวแบบเขียวแบบสวยอ่ะ เออ อืม พูดถึงอะไร พูดถึงอะไรจ๊ะ หญ้า เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมมานะ ใกล้จะถึงแล้วนะ Opera House นะ เดินไป ชีวิตนี้มีแต่เดินค่ะ โอ้ สวยอ่ะ ดูสิ ใครที่ชอบแบบ แนวแบบต้นไม้ดอกไม้นะ มาเดินที่ Royal Botanic Garden นะ รับรองว่าฟินนะคะ เพราะว่า เยอะมากแล้วก็เขาทำสวยนะคะ กว้างมากด้วย ร่มรื่น อากาศดี อากาศเย็น ไปคอมเมนต์ค่ะ